สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแม่เอาไอเดียดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะสำหรับหมวกซานตาคลอสนะคะ จากเศษผ้าเหลือใช้เราไปเริ่มลงมือกันเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องไปวัดหัวน้องแมวกันก่อนนะคะ แล้วทีนี้นะคะ เราก็จะได้ผ้าลักษณะนี้ให้เราทับ นะคะ เป็นผ้าแบบนี้เนาะ แล้วทีนี้นะคะ เราจะวาดกันนะคะ ความสูงตามต้องการได้เลยเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะตัดหมวกกันค่ะ เราจะตัดกันนะคะ โค้งๆหน่อยนะคะ แม่วิชาวาดเขียนไม่ค่อยเก่งเท่า นะคะ มันก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วเวลาทำเราก็ประมาณนี้ นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะเจาะหูด้านนี้กันเนาะ นี่นะคะ มันก็จะพับขึ้นเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเย็บตรงนี้กันเนาะ เพื่อที่เจาะหูนะ ตัดหูทั้งสองข้างเพื่อเอาหูน้องแมวสอดลงไปนะคะ เวลาใส่นะคะ เดี๋ยวเราไปสอดกันค่ะ ก็ใส่ได้แค่นี้นะ น้องแมวคนอื่นลองไปใส่กันดูค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่และก็คุณพ่อรวมถึงกระจังลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ